ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นการลงพื้นที่ติดตามงานของทางกระทรวงมหาดไทยค่ะ ที่ไม่เพียงพูดถึงเรื่องของการพัฒนาเท่านั้นนะคะ แต่ยังสะท้อนถึงพลังของชุมชนที่ร่วมกันขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ คุณศศิธร กิติธรกุลค่ะ ได้เดินทางไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ที่อำเภอชุมแพนะคะ ซึ่งทันทีที่ท่านได้เดินทางมาถึงนะคะ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ นั่นก็คือนายชรินทร์ ทองสุขนั่นเองค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายพัฒนาชุมชนในพื้นที่นะคะ รวมถึงอาสาสมัครสาธารณสุขและสมาชิกชรบค่ะ ที่มาร่วมต้อนรับด้วยรอยยิ้มค่ะ ซึ่งกิจกรรมก็เริ่มต้นขึ้นด้วยความซาบซึ้งนะคะ ซึ่งทุกคนค่ะร่วมกันยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะค่ะ ก็ได้เยี่ยมชมนิทรรศการตามรอยเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งจัดแสดงเรื่องราวของการพัฒนาชุมชนตามแนวพระราชดำริค่ะ รวมถึงนิทรรศการน้ำพระทัยรากฐานแห่งชีวิตค่ะ ที่ถ่ายทอดให้เห็นถึงการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น จนกลายเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนค่ะ แล้วก็จะมีในช่วงของการพูดคุยนะคะ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ยังได้กล่าวถึงแนวทางสำคัญนะคะ โดยเน้นการนำนโยบาย ห้า ด้านของนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล มาปรับใช้ในพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาชีพและการสร้างรายได้ รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ การส่งเสริมสุขภาพและสวัสดิการ รวมถึงการสร้างความมั่นคงทางสังคมค่ะ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ก็ยังได้มอบแนวทางให้หน่วยงานในพื้นที่ค่ะ ช่วยการสร้างโอกาสทางอาชีพ รวมถึงเสริมบทบาทของสตรี และเปิดพื้นที่รับฟังเสียงของประชาชนค่ะ เพื่อให้การพัฒนาชุมชนนะคะ เป็นไปอย่างทั่วถึง และตอบโจทย์ความต้องการของคนในพื้นที่จริงๆค่ะ ซึ่งภาพของการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ไม่เพียงสะท้อนถึงการทำงานของหน่วยงานภาครัฐนะคะ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะ ที่ตั้งใจจะพัฒนาให้ชุมชนไทยก้าวหน้าอย่างยั่งยืนค่ะ เพราะเมื่อชุมชนเข้มแข็งประเทศไทยก็ย่อมแข็งแรงไปด้วยค่ะ